อ่า หายใจลึกๆนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มพูดนาฬิกาจะนับถอยหลังค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
Blindfold Test Let's see your eyesight เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของมิจฉาชีพ สวัสดีครับ พวกเราทีมผิงไฟครับ จากปัญหาภัยการเงินที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัญหานี้ครับมันเกิดมาจากการเข้าถึงครับ การเข้าถึงอย่างแรกคือการที่ประชาชนเนี่ยขาดการเข้าถึงความรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจยากหรือว่าการสื่อสารเนี่ยมันยังไม่เป็นกระแสหลักมากพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการที่ความรู้นะครับไม่สามารถเข้าถึงจิตใจของคนครับ การที่ความรู้ไม่เข้าถึงจิตใจของคนเนี่ยไม่ว่าเราจะให้ความรู้ไปมากแค่ไหน ถ้ามันไม่เข้าสู่หัวใจ มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ผู้คนเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกมิจฉาชีพหลอก หรือว่าชักจูงจากข่าวปลอมในรูปแบบที่คาดไม่ถึงในยุคปัจจุบันครับ
การแก้ไขปัญหาของเรานะครับ โดยเราขอนำเสนอตัว personality test หรือแบบทดสอบลักษณะนิสัยครับ โดยหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ห่างไกลจากภัยการเงินพอสมควรเลย แต่เราทางกลุ่มของเราเนี่ยได้เล็งเห็นว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ภัยการเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในสื่อกระแสหลักได้มากยิ่งขึ้นครับ มาถามว่าทำไมดีกว่า โดยหนึ่งเลยเนี่ยแบบทดสอบลักษณะนิสัยนะครับ ถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามันสามารถดึงดูดความสนใจของคนได้มาตั้งแต่ในอดีตแล้วตั้งแต่ยุคสมัยสิ่งพิมพ์นิตยสารเนี่ยมันก็มันก็มักจะมีแบบทดสอบแบบนี้ให้อยู่ โดยพอพัฒนามาถึงยุคดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมี quiz แบบสอบถามอารมณ์นี้มากมายครับที่เมื่อพอเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเอาไปแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเชิญชวนให้คนที่รู้จักเนี่ยลองทำแบบทดสอบนี้ตามสร้างแรงกระเพื่อมในวงกว้างครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะนำไปสู่เป้าหมายหนึ่งของเราเลยก็คือการที่เราเนี่ยจะสร้าง user generate content นะครับ user generate content คืออะไร user generate content เนี่ยก็คือเนื้อหา content ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเหล่าผู้บริโภคกันเองครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นที่ว่า ผู้ใช้งาน TikTok ที่ต้องการรีวิวสินค้าที่ตัวเองได้ใช้งานจริงครับ หรือว่าตัวอย่างที่เห็นได้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือรูปดอกไม้ที่เขียนว่าสวัสดีวันอังคารที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะแชร์กันอยู่ในไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน user generate content ครับ ต่อมาอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีไอเดียแรกเริ่มอันหนึ่งที่พาเรามาถึงรอบนี้ แต่เราสุดท้ายเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตัดไปก็คือในส่วนไอเดียของ เอส เอ็ม เอส ครับด้วยไอเนี้ยไอเดียนี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือความกวนของมัน แล้วก็แล้วก็มีการสอดแทรกภัยการเงินเข้าไปในความกวนอันนี้ด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเป็น character ที่เราน่านำมาใส่ในแบบทดสอบที่เราจะทำต่อไปครับ ต่อมาเลยก็คือเป้าหมายของทีมเรานะครับโดยเป้าหมายของการสื่อสารของเราเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียซึ่งก็ถือว่าเป็นฐานผู้ใช้งานที่มีความใหญ่อยู่แล้ว ด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยสามารถเข้าถึงมากขึ้นได้ในปัจจุบันครับ การคาดการณ์กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ เรามองว่าถ้าแบบทดสอบของเราเนี่ยถูกนำเข้าไปใส่ในเพจของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปกดคลิกลิงก์ทั้งหมด หกหมื่นแปดพัน คน และกลุ่มผู้ใหญ่ทั้งหมด หมื่นห้าพัน คนครับ
ครับ ต่อมานะครับ ชื่อของตัว personality test ของเรานะครับ ก็คือ Blindfold Test นั่นเองครับ อย่างที่เห็นในรูปด้านขวานี่เลยครับ อ่า character นะครับจะเป็นตัวผ้าปิดตาน่ารักนะครับ สีสันต่างๆนะครับ และนอกจากตัวอ่าเรายังได้อ่าเรามีการ run ตัว test เนี่ยไปแล้วนะครับ และนอกจากนี้เรายังได้มีการ run ตัวเว็บไซต์ที่แสดงถึงอ่ะที่แสดงสาระความรู้ภัยการเงินต่างๆ ไปด้วยครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์เนี่ยครับนอกจากมีสาระความรู้แล้ว เรายังได้มีการใส่ลิงก์ของตัว personality test เนี่ยที่เป็นตัวชูโรงหลักของเราเนี่ยไปที่หน้าโฮมเพจของตัวเว็บไซต์เลยครับผม ครับสำหรับ คิว อาร์ code นี้ครับจริง ๆ มันสลับกันนิดหน่อยนะครับ อันซ้ายคือตัว test และอันขวาคือตัวเว็บไซต์นะครับ หากใครสนใจก็สามารถลองสแกนเข้าไปได้เลยนะครับผมครับ ครับสำหรับต่อไปนะครับคือลักษณะคำถามนะครับคำถามครับจะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับ เป็นลักษณะเป็น short quiz สั้น ๆ นะครับผม โดยรูปแบบคำถามเนี่ยครับจะเหมือนกับพวก personality personality test ปกติทั่วไปเลยครับ แต่จะมีบางคำถามที่มีการสอดแทรกสถานการณ์เรื่องภัยทางการเงินต่างๆ เข้ามาด้วยครับ อย่างที่เห็นในรูปสอง สองรูปด้านขวานะครับ โดยคำถามพวกนี้ครับ ถ้าตอบไปแล้วแล้วหากคำถามมันมีการ relate กับภัยการเงินเนี่ยครับ มันจะขึ้น pop up เรื่องเกร็ดความรู้เรื่องภัยการเงินขึ้นมาด้วยครับ เป็นเวลา สามจุดห้า วินาทีครับผม ครับ ต่อมานะครับ ที่เห็นด้านซ้ายสุดนะครับ คือตัว personality outcome ของเรานะครับ โดยลักษณะจะเป็นกราฟิกตัว character และก็การคำอธิบายถึงลักษณะนิสัยต่างๆ ของตัว character นั้นๆนะครับ ส่วนตรงด้านล่างนี้ครับจะเป็นเรื่องของคำเตือนและคำชักชวนให้แบบคนที่เข้ามาทำแบบสอบถามเนี่ยเขารู้สึกเขาอยากจะไปศึกษาเรื่องนี้ต่อนะครับผม โดยเรามีการแนบลิงก์ Facebook ของธนาคารแห่งประเทศไทยและลิงก์เว็บไซต์ของเรานะครับ ส่วนปุ่ม Pop up นี้ครับ มันเป็นปุ่ม Pop up หลอกนะครับ หากคุณกดเข้าไปนะครับ คุณจะพบกับ character ตัวหนึ่งพร้อมข้อความจิกกัดเล็กๆน้อยๆครับอ่าเป็นคำเตือนว่าอย่ากดเข้าไปนะอะไรอย่างนี้ครับผม สุดท้ายนี้ครับ การแชร์ผลลัพธ์เราจะใช้การแชร์ผ่านทาง ไอ จี Story เป็นหลักก่อนครับผม เราจะแชร์ผ่านทางฟีเจอร์ของ ไอ จี ครับผม ซึ่งเราอาจจะมีการแนบลิงก์ตัว personality test เนี่ยไปที่ ไอ จี Story เลยครับ
เออต่อมาครับเรามาดูว่าจุดเด่นของเราครับต่างจากแบบทดสอบอื่นๆยังไงนะครับ อย่างแรกคือเรื่องของ Interactive ครับ เราสามารถเล่นแบบสอบถามนี้ได้ ระหว่างนั้นเราก็ให้ความรู้ แล้วเราดึงจุดเด่นของตัว เอส เอ็ม เอส มาก็คือความจิกกัดและกวนนิดๆ ในระหว่างการเล่นก็จะมีคำถามที่กวนๆ พิสูจน์ทางด้าน personality ต่างๆ ได้ อันที่สองคือเรื่องผลลัพธ์ครับ ตัวการ์ตูนที่น่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยครับจะทำให้เกิดการแชร์ในวงกว้างนะครับ อีกทั้งเนี่ยครับตัวการ์ตูนเหล่านี้ครับจะนำดึงมาเป็นเหมือนกับเป็นสามารถสร้างคอนเทนต์ในแต่ละ personality ได้ อีกทั้งเราก็ยังเอาไปทำเป็นเหมือน merchandise ต่างๆ เช่นเสื้อแบบนี้ครับ สร้าง community ในระยะยาวได้อีกครับ ต่อครับ ถ้าเรามาดูในกราฟนะครับ เราจะเน้นว่าเราจะเห็นได้ว่าแบบทดสอบอันนี้จะเป็นเชิง active learning มากกว่า แล้วสามารถเข้าถึงคนกระแสหลักผ่านทางเรื่องของการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ นะครับ ซึ่งแตกต่างจากอินโฟกราฟิกที่สมัยก่อน หรือเดี๋ยวนี้เราก็เห็นอินโฟกราฟิกทั่วไป ซึ่งมันเป็น passive learning ซึ่งต้องให้คนเข้าไปอ่านนะครับ ไม่ได้ interact กับมัน ต่อไปครับมาดู social impact ครับ เราได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ ก็คือกลุ่มธนาคารแห่งประเทศไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภาคประชาชน และองค์กรสื่อสารมวลชนนะครับ ถ้าแบบสอบถามนี้ถูกโพสต์โดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าหน่วยงานรัฐเช่นสตชไงครับ จะทำให้เมื่อถ้ามีกระแสเนี่ยคนก็จะเข้าถึงองค์กรได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรที่จะเข้าถึงประชาชนได้มากขึ้น ประชาชนเกิดการแชร์เป็นกระแสประชาชนกลายเป็นสื่อโดยไม่รู้ตัว เราก็เข้าถึงเป้าหมายของเราก็คือประชาชนมีภูมิคุ้มกันทางการเงิน และองค์กรสื่อถ้าสามารถดึงอินฟลูเอนเซอร์ศิลปินในสังกัดเข้ามาโปรโมทก็ง่ายกว่าการง่ายกว่าการที่เราจะนำเสนอข่าวตรงๆไป ซึ่งมันก็น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ตัวธปทเองก็ได้ผลพลอยได้จากการนำเสนอครั้งนี้ด้วยครับ เรามาดูตัว implementation plan ใน หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้เราวางคร่าวๆ เราก็จะแบ่งในเรื่องของการทำ production การพัฒนาครับ อันนี้คำถามมันอาจจะเป็นแค่ทางเดียว แต่ว่าอนาคตอะครับคำถามมันอาจจะมีการลิงก์ต่อไปได้ ถ้าสมมุติว่าเรามีเรามีทุนทรัพย์หรืออะไรมากพอ เราก็สามารถลิงก์คำถาม personality ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นจาก นิดนึงก็อาจจะเพิ่มเป็น สิบ สิบ ตัวได้เลย แล้วก็ในปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนครับ
และตัวส่วนต่อไปนะครับก็คือ financial feasibility ครับก็เราจะแบ่งเงินออกเป็น ห้า ส่วนตามนี้นะครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับคือ long term feasibility ครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าการทำ test ที่จบในครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นการให้ความรู้ภัยการเงินที่ยั่งยืนได้ยังไง สิ่งที่พวกเราจะตอบครับก็คือ Blindfold Universe ครับ คือเราจะสร้างเป็นแคมเปญสินค้าและบริการเว็บไซต์และบล็อกสำหรับเล่าเรื่องราวครับ ตัวเว็บไซต์นะครับเราจะนำ character ให้ทุกท่านได้เนี่ยมาเล่าเรื่องราวให้ความสนุกแล้วก็น่าสนใจครับ สุดท้ายนี้ครับคือเราไม่ได้สร้างแค่ test ครับ แต่เราสร้างจักรวาลที่สามารถเป็นได้ทั้ง Community Edutainment Exhibition เพื่อเพื่อที่ในอนาคตนะครับเราสามารถสอดแทรกความรู้ด้านภัยการเงินต่อไปได้เรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ทีมผิงไฟขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ